สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบในบทเรียนสุดท้ายของการฝึกอบรมต้านทุจริตนะครับ ก็คือในเรื่องของคุณธรรมเชิงสัมพันธ์นะครับ เป็นคุณธรรมที่สำคัญที่จะใช้ในการต้านทุจริตได้อย่างแท้จริงครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ เรามาพูดก่อนในเรื่องของภัยของมนุษย์ครับ ภัยของมนุษย์มีอยู่สองอย่างด้วยกันครับ ที่เรารวบรวมมาได้คืออันที่หนึ่งคือภัยที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นภัยที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ครับ ประกอบด้วยแผ่นดินไหวพายุฟ้าผ่าโรคโรคร้ายโรคระบาด ตอนนี้ก็เป็นโควิด สิบเก้า และลอกใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ระบาดอย่างรุนแรงมากเลยนะครับ ซึ่งภัยของมนุษย์ตอนนี้ อันนี้คือเป็นภัยที่เกิดจากธรรมชาติเราไม่สามารถควบคุมได้ อันที่สองครับภัยที่เกิดจากมนุษย์กระทำกับมนุษย์เองครับ อย่างเช่น อาชญากรรมสงคราม มนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือมนุษย์กระทำในสิ่งที่ไม่ดีกับมนุษย์ ซึ่งตอนนี้นะครับภัยของมนุษย์มีค่อนข้างที่จะรุนแรงและก็รวดเร็วนะเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นโลกแห่งไร้พรมแดนครับ มีสื่อโซเชียลเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นภัยของมนุษย์ที่กระทำกับมนุษย์ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ทีนี้เรามาดูครับว่าเราจะป้องกันภัยมนุษย์ได้อย่างไรครับ ภัยของมนุษย์ได้อย่างไร เรามีเครื่องมือในป้องกันภัยเพื่อที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขครับ เครื่องมือป้องกันภัยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะ แต่เราอาจจะไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้ดึงดึงมามาใช้ในการป้องกันภัยครับ มีอยู่สองอย่างด้วยกันครับ อันที่หนึ่งก็คือ law หรือว่ากฎหมาย อันที่สองก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมครับ กฎหมายคุณธรรมจริยธรรมทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สังคมใดสังคมหนึ่งถ้ามีกฎหมาย มีกฎระเบียบข้อบังคับหรือข้อตกลงร่วมกันแล้ว จะทำให้สังคมนั้นอยู่ได้อย่างสันติสุข แต่ถ้าจะสันติสุขมากที่สุดครับ ในสังคมนั้นเมื่อมีกฎหมายแล้วบางอย่างครับ มันต้องมีการผ่อนปลน มันบางอย่างต้องมีการยืดหยุ่น ที่ผมพูดว่ายืดหยุ่นผ่อนปลน แล้วก็ประนีประนอมนั่นคือคุณธรรมครับ ในสังคมต้องมีคุณธรรมด้วย กฎหมายเป็นเครื่องที่ใช้บังคับภายนอกครับ ซึ่งรัฐสังคมชุมชนบางคนบังคับให้คนต้องประพฤติตามตามบทบาทตามข้อกำหนด ถ้าใครละเมิดก็จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ หรือข้อตกลงที่ได้กำหนดไว้ เช่นเราตกลงกันในที่ทำงานว่าวันนี้ครับวันจันทร์เราจะต้องแต่งชุดข้าราชการนะครับ ถ้าใครไม่แต่งมาเราก็ต้องถือว่าผิดกฎก็ต้องได้รับโทษ หรือการมาทำงานครับ เรากำหนดการทำงานว่ามาช้าสุดคือแปดโมงเช้าเงี้ยใครมาหลังแปดโมงก็ถือว่าผิดกฎ อันนี้เป็นกฎที่ใช้บังคับพฤติกรรมภายนอกนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของคุณธรรมครับ คุณธรรมเป็นเครื่องมือควบคุมภายใน ในบทที่สองเราได้เรียนรู้แล้วนะครับ ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งคุณธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของเรายังไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดเป็นจริยธรรมคือเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมา เพราะฉะนั้นคุณธรรมคือเป็นสิ่งที่ควบคุมภายใน ซึ่งแต่ละคนต้องควบคุมจิตของตัวเองให้ประพฤติในสิ่งที่ดีที่งาม พึงละเว้นในสิ่งที่ชั่วนะครับ โดยคำนึงถึงประโยชน์หรือว่าผู้อื่นส่วนรวมเป็นเป็นหลักนะครับ ทีนี้เรามาดูสิครับว่าแล้วเราจะใช้เครื่องมือในการป้องกันภัย วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของหัวข้อคือคุณธรรมที่เหมาะสมในการเสริมสร้างคุณธรรมสำหรับเยาวชนและสำหรับทุกคนในองค์กรด้วยนะครับว่าเออเราควรจะมีคุณธรรมอย่างไร ในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบอะเรามีแล้วครับ แต่วันนี้ครับที่สิ่งที่สังคมยังไม่สันติสุขเพราะว่าไอ้เครื่องมือควบคุมภายในเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมได้จริงนะครับ เรามาดูครับคุณธรรมที่เหมาะสมในการเสริมสร้างสำหรับคุณธรรมสำหรับเยาวชนและองค์กรครับมีอยู่สามตัวด้วยกัน อันที่หนึ่งคือคุณธรรมเชิงเดี่ยว สอง คุณธรรมสากล และสาม คุณธรรมเชิงสัมพันธ์ ซึ่งในสามตัวนี้ครับเราจะต้องทำเขาเรียกว่า weight balance balance กันดีๆครับเรามีคุณธรรมเชิงเดี่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้ คุณธรรมสากลอย่างเดียวไม่ได้ คุณธรรมเชิงสัมพันธ์อย่างเดียวก็ไม่ได้ แต่ถ้าเรามีทั้งสามตัวเราจะทำให้สังคมนี้สันติสุข เรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้คือคุณธรรมเชิงเดี่ยว ซึ่งผมได้อธิบายในบทที่สองไปแล้วนะครับว่าคุณธรรมเชิงเดี่ยวมีอะไรบ้าง เราเริ่มจากความเคารพครับ ความเคารพ ความจริงใจ ไว้วางใจ สื่อสารใจกว้าง ความร่วมมือ ความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีมิตรภาพ มารยาท ความรับผิดชอบ จัดระเบียบวินัย ซื่อสัตย์เป็นธรรม พอเพียง เห็นอกเห็นใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มิตรภาพ และมีความอดทน อุตสาหะ รอบคอบ แล้วถ้าสมมติว่าเรามีทุกอย่างทั้งหมดครับ เราก็จะมีความสุขครับ นี่คือคุณธรรมเชิงเดี่ยว แต่คุณธรรมเชิงเดี่ยวไม่สามารถที่จะอยู่ได้ในตัวคนเดียวได้นะครับ จึงมีคุณธรรมสากลขึ้นมาครับ คุณธรรมสากลก็คือประกอบไปด้วยสองตัวด้วยกัน ยึดหลักตามศาสนาหรือความเชื่อของแต่ละศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม พราหมณ์ ฮินดู หรือความเชื่ออื่นๆครับ โดยทั่วๆไปครับ ในแต่ละความเชื่อครับ จะมีตัวร่วมสองตัวที่เหมือนกันก็คือไม่ทำชั่วคือละเว้นชั่ว เว้นชั่วนะครับ คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน การเว้นชั่วคือการไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันที่สองคือทำความดี การทำความดีคือการทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ตรงนี้สำคัญนะครับ ลองวิเคราะห์ดีๆครับ อย่างศาสนาพุทธครับ ในเรื่องของละชั่วทำดี แต่จะมีข้อสามคือทำใจให้บริสุทธิ์ แต่ทุกศาสนาหรือทุกความเชื่อจะมีสองตัวร่วมที่เหมือนกันก็คือเว้นชั่ว เว้นชั่วคือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สอง ทำความดีคือทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นครับ นี่คือคุณธรรมสากล อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ อันที่สาม คุณธรรมเชิงสัมพัทธ์ครับ คุณธรรมเชิงสัมพัทธ์ เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราคิดเฉพาะตัวเอง เราถือว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมนะครับ ถ้าทำเฉพาะพวกพ้อง ก็ถือว่ายังไม่มีคุณธรรมที่เพียงพอ ถ้าทำถ้าทำเพื่อโรงเรียนแล้วประเทศเสียหาย นี่คือถือว่าเป็นคุณธรรมที่ไม่เพียงพอ ถ้าทำเพื่อประเทศแล้วสิ่งแวดล้อมมวลมนุษยชาติเสียหาย นี่คือคนที่ขาดคุณธรรม เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรถึงจะ weight balance ได้นะครับ เรามาดูครับ มาดูตัวอย่างครับ คุณธรรมเชิงสัมพัทธ์ เด็กๆเข้าแถวซื้ออาหารกลางวันครับ C มีน้ำใจให้ F แซงคิว C ให้ F แซงคิว อย่างนี้ทำได้หรือไม่นะครับ อย่างนี้ถือว่าทำไม่ได้นะครับ C นะครับให้ F แซงคิวเนี้ยทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ พอแซงไปแล้วครับ คนที่อยู่ต่อนะครับ อยู่ต่อจาก F นะครับ ก็เสียผลประโยชน์ครับ เขาทำอย่างนี้ถือทำไม่ทำไม่ได้ครับ เพราะทำแล้วเพื่อนได้จริงครับ แต่ว่าคนส่วนรวมเสียหายนี่อย่างนี้ถือว่าทำไม่ได้นะครับ เพราะทำแล้วทำเพื่อบุญพ้องครับ แต่ว่าองค์กรเสียหาย อย่างนี้ไม่ควรทำครับ โรงเรียนแบ่งพื้นที่จิตอาสานะครับ ให้ A และ B ดูแลคนละห้าตารางเมตร ฟังดีๆนะครับ ให้ A และ B ดูแลคนละห้าตารางเมตร ผมปรากฏว่า A มีธุระไปส่งงานทำได้สามตารางเมตร A มีธุระไปส่งงานทำได้สามตารางเมตร B ทำได้ห้าตารางเมตร แล้วก็มีน้ำใจช่วยเพื่อนคือช่วย A ทำอีกสองตารางเมตร ถามว่าอย่างนี้ทำได้หรือไม่นะครับ A มีธุระไปส่งงานทำได้แค่สามตารางเมตรเองเหลืออีกสองตารางเมตรนะครับ แต่ B ทำได้ห้าตารางเมตร แล้วก็มีน้ำใจช่วย A ส่วนที่เหลืออีกสองตารางเมตร เรามาดูครับ ถามว่า A ทำเพื่อใคร ถามว่า B ทำเพื่อใครครับ B ทำเพื่อเพื่อ A นะครับ ทำเพื่อ A คือพื้นที่ปกติคือสิบตารางเมตรสองคนต้องร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกันทำเราทำเพื่อพวกพ้องและโรงเรียนเสียหายไหมไม่เสียหายอย่างนี้สิ่งแบบนี้นะครับ เราถือว่า B เป็นคนที่มีน้ำใจสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้นะครับอ่ะต่อไปครับ ครูสั่งการบ้านให้ทำครับแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ให้ทำคนละห้าข้อ วันต่อมาครับ B บอกมีธุระไปส่งงานทำได้สามข้อ A ทำได้ครบห้าข้อแล้วมีน้ำใจช่วย B ทำข้อสอบอีกสองข้อแบบนี้ทำได้หรือไม่นะครับ ฟังดีนะครับ ครูสั่งการบ้านคณิตศาสตร์ให้ทำคนละห้าข้อ B มีธุระไปส่งงานทำได้สามข้อ A ทำครบห้าข้อแล้วก็มีน้ำใจทำการบ้านให้กับ B ทำอย่างนี้ได้ไหม A ทำการบ้านให้กับ B ทำให้ใครครับทำเพื่อผู้ปกครองครับ โรงเรียนเสียหายไหมครับ โรงเรียนเสียหายเพราะว่า B จะไม่เข้าใจข้อสอบอีกสองข้อ ประเทศชาติเสียหายไหมประเทศชาติเสียหายแน่นอนครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า B ก็จะไม่เข้าใจข้อสอบอีกสองข้อ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ทำแล้วทำแล้วมีส่วนที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นเสียหาย นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำนี่คือลักษณะของคุณธรรมเชิงสัมพันธ์นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการกระทำครับ การกระทำมีสามระดับ มีสามระดับลองดูนะครับ ระดับที่ ดีการกระทำคือพฤติกรรมใช่ไหมครับคือจริยธรรมเนาะที่แสดงออกมาถึงการกระทำเลย การกระทำมีสามระดับครับอันที่หนึ่งคือดีคือการทำเพื่อผู้อื่นครับ สองครับปกติปกติคือการเว้นชั่วการเว้นชั่วเนี่ยไม่ใช่การทำดีนะครับการเว้นชั่วเนี่ยคือการทำเพื่อตัวเองเท่านั้นเองการที่เราถือศีลนี่คือการทำเพื่อตัวเองครับการทำดีคือการทำการทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นคือช่วยเหลือผู้อื่น ดูแลผู้อื่นอย่างเงี้ยครับ อันที่แย่ที่สุดก็คือในเรื่องของการทำชั่วครับคือการทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อนวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการกระทำสามระดับครับดีคือทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นทำเพื่อผู้อื่นครับปกติคือเว้นชั่วทำเพื่อตนเองชั่วคือทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อนจำตรงนี้ไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดร่วมกันนะครับ การกระทำการกระทำเมื่อกี้เราพูดถึงเนาะการกระทำการกระทำมีสามระดับอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับแต่ทีนี้เรื่องของการกระทำครับ ขึ้นอยู่กับเจตนา ขึ้นอยู่กับเจตนา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ครับผมยกตัวอย่างนะครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งครับขับรถไปเที่ยวที่ชลบุรีผลปรากฏว่า ขณะที่ขับรถไปครับเขาก็มีสัมภาระอะไรเต็มรถเลยข้ามสะพานครับ แล้วก็ลูกโป่งครับที่เขาสูบลมแล้วครับปลิวลงมาครับบริเวณสะพานแล้วก็ลงไปแม่น้ำครับพอดีมีเด็กคนหนึ่งครับกำลังจะจมน้ำตายกำลังจะจมน้ำตายเลยครับ คว้าโป่งนี้ได้ครับคว้าลูกโป่งนี้ได้ครับ ท่านคิดว่าเพื่อนของผมที่ขับรถไปนั้นน่ะเขาทำความดีหรือไม่ครับ ทำความดีหรือไม่เขามีเจตนาที่โยนลูกโป่งไปให้หรือไม่อย่างนี้ไม่ถือว่าทำความดีครับ เราไม่ถือว่าทำความดีเป็นเป็นการทำปกติเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ทำชั่วอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการกระทำไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์อยู่ที่เจตนาเจตนาเป็นสำคัญครับถ้าเราเจตนาที่จะช่วยเหลือคนหรือมีเพื่อนอยู่ผมผมอยู่คนหนึ่งครับเป็นหมอครับเป็นหมอแล้วก็คนไข้มาครับพยายามปั๊มหัวใจครับปั๊มหัวใจครั้งที่หนึ่งขึ้นมาครับครั้งที่สองอึบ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  ไม่ขึ้นครับครั้งที่สามไม่ขึ้นครับผลปรากฏว่า คนไข้คนนี้ครับตายคามือถามว่าการกระทำแบบนี้ครับเป็นการทำดีไหมครับ เป็นการทำดีครับอยู่ที่เจตนาแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าคุณหมอที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยเขามีเจตนาที่จะช่วยเหลือคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับการกระทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่ขึ้นอยู่กับเจตนาเพราะฉะนั้นเจตนาก็คือคุณธรรมที่อยู่ภายในใจของเรา เรามีเจตนาอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าตัวเองเราทำอย่างไรนะครับ หลักการของคุณธรรมเชิงสัมพัทธ์ครับวันนี้ จะทำให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของคุณธรรมเชิงสัมพัทธ์เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะพาทุกท่านมาเรียนรู้ก็คือสามคำถามเพื่อตรวจสอบการกระทำ หลักการทำงานของคุณธรรมเชิงสัมพัทธ์เนี่ยเราจะใช้สามคำถามในการตรวจสอบการกระทำก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เราถามตัวเองก่อนครับว่าทำเพื่อใคร สอง มีใครอื่นเดือดร้อนหรือไม่ สาม การกระทำนี้อยู่ในระดับใด ถ้าเราถามว่าทำเพื่อใครทำเพื่อตนเองมีใครเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อน การกระทำอยู่ในระดับใดปกติครับทำเพื่อตนเองคนอื่นไม่เดือดร้อนอยู่ในระดับปกติ ทำเพื่อใคร ทำเพื่อตนเองคนอื่นเดือดร้อนไหมเดือดร้อนการกระทำอยู่ในระดับใดชั่วครับอันที่สองถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนเมื่อไหร่ก็แล้วชั่ว ถ้ามีคำถามทำเพื่อใคร ทำเพื่อผู้อื่น มีคนอื่นเดือดร้อนไหมไม่มีการกระทำอยู่ในระดับใดดีครับเรามาดูตัวอย่างครับ แดงซื้อซาลาเปามาสองลูก ซื้อมาสองลูกครับแล้วตัวเองก็กินเองหนึ่งลูก แดงทำเพื่อใครครับ แดงทำเพื่อตนเองมีใครอื่นเดือดร้อนไหมไม่มีนะครับการกระทำอยู่ในระดับใดครับอันนี้คือการกระทำของแดงอยู่ในระดับปกตินะครับแดงซื้อซาลาเปามาสองลูกกินตัวเองหนึ่งลูก กินแล้วหนึ่งลูกนะครับแดงทำเพื่อตนเองมีใครอื่นเดือดร้อนไหมไม่มีครับเพราะเป็นเงินของตัวเอง การกระทำอยู่ในระดับใดครับปกติครับ เดินต่อมาครับแดงก็เดินมาพบกับดำดำบ่นว่าหิวแดงจึงแบ่งซาลาเปาที่เหลือให้ดำแดงบ่นว่าหิวอ่ะดำบ่นว่าหิวแดงจึงแบ่งซาลาเปาที่เหลือให้ดำ ถามว่าแดงทำเพื่อใครครับ แดงทำเพื่อดำครับมีใครอื่นเดือดร้อนไหมไม่มีครับไม่มีนะครับการกระทำอยู่ในระดับใดการกระทำอยู่ในระดับดีครับเพราะทำเพื่อผู้อื่นแล้วก็ไม่มีใครเดือดร้อนถือว่าสิ่งนี้ทำดีนะครับ ต่อมาครับดำบ่นว่าวันนี้มีการนำเสนอ ดำบ่นว่าวันนี้มีการนำเสนอแต่ยังทำงานไม่เสร็จแต่ยังทำงานไม่เสร็จนะครับแดงจึงอยากจะช่วยเหลือดำจึงทำเครื่องคอมเสีย แล้วก็ไปบอกครูว่าเครื่องคอมเสียครับนำเสนอไม่ได้ แดงทำเพื่อใครครับแดงทำเพื่อดำ มีใครอื่นเดือดร้อนไหมมีครับทั้งห้องไม่ได้รับฟังการนำเสนอการกระทำของแดงอยู่ในระดับใด เอาอย่างนี้ครับทำให้คนอื่นเดือดร้อน แม้ว่าจะช่วยเหลือดำก็จริงครับช่วยเหลือเพื่อนพ้องก็จริงแต่ว่าทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนการกระทำอยู่ในระดับชั่วนะครับอยู่ในระดับชั่วอ่ะเรามาดูต่อไปครับ ดำโพสต์ Facebook ชื่นชมเพื่อนๆที่ทำความดี ดำโพสต์ Facebook ชื่นชมเพื่อนๆที่ทำความดีเรามาดูครับดำทำเพื่อใครครับดำเพื่อเพื่อนๆทำทำเพื่อใครทำเพื่อเพื่อนๆมีใครอื่นเดือดร้อนไหมไม่มีครับการกระทำอยู่ในระดับใดการกระทำของดำโพสต์ Facebook ชื่นชมเพื่อนๆที่ทำความดีการกระทำคืออยู่ในระดับดีชื่นชมผู้อื่นนะครับ ดำโพสต์อินสตาแกรมภาพถ่ายส่วนตัวเอาไว้ดูเองไม่ให้ใครดูเลยครับ ตั้งเป็น private ตั้งเป็นส่วนตัวของตัวเองครับดำโพสต์อินสตาแกรมภาพถ่ายส่วนตัวเอาไว้ดูเองดำทำเพื่อใครครับดำเพื่อทำเพื่อตนเองใครอื่นเดือดร้อนไหมไม่มีใครเดือดร้อนครับการกระทำอยู่ในระดับใดการกระทำอยู่ในระดับปกติครับ อันนี้คือปกตินะครับ ดำชอบบูลลี่เพื่อนๆหัวหน้าห้องอยากแก้แค้นจึงโพสต์ทวิตเตอร์ต่อว่าด้วยคำหยาบคายและรุนแรง ดำชอบบูลลี่เพื่อนๆหัวหน้าห้องอยากแก้แค้นให้ดำจึงโพสต์ทวิตเตอร์ต่อว่าด้วยคำหยาบใหญ่หยาบคายที่ รุนแรงดำชอบบูลลี่เพื่อนๆดำชอบบูลลี่เพื่อนๆหัวหน้าห้องอยากจะแก้แค้นจึงโพสต์ทวิตเตอร์ ต่อว่าด้วยคำหยาบคายที่รุนแรง ถามครับหัวหน้าห้องทำเพื่อใครครับ ทำเพื่อเพื่อนๆครับมีใครอื่นเดือดร้อนไหมมีดำครับการกระทำอยู่ในระดับใดครับอยู่ในระดับชั่วนะครับการกระทำ อยู่ในระดับชั่วเลย พูดง่ายว่าถ้าข้อสองมีใครอื่นเดือดร้อนไหมถ้ามีใครอื่นเดือดร้อนแน่นอนครับการกระทำอยู่ในระดับชั่ววันนี้เราถามตัวเองครับก่อนจะทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งการก่อนที่จะพูดก่อนที่จะก้าวเดินก่อนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลงไปลองถามครับว่าตัวเองทำเพื่อใคร มีใครอื่นเดือดร้อนไหมถ้าทำเพื่อตนเอง ถามด้วยว่ามีใครอื่นเดือดร้อนไหมถ้าทำมีใครอื่นเดือดร้อนแสดงว่าการกระทำของเราอยู่ในระดับชั่วแน่นอนทำเพื่อใครทำเพื่อผู้อื่นมีใครอื่นเดือดร้อนไหมถ้ามีคนอื่นเดือดร้อน ก็แน่นอนครับการกระทำอยู่ในระดับชั่วเหมือนกันแต่ถ้าเกิดทำเพื่อคนอื่นไม่มีใครอื่นเดือดร้อนการกระทำอยู่ในระดับดีเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเพื่อผู้อื่นแล้วไม่มีใครเดือดร้อนนั่นคือดีครับวันนี้จึงอยากจะฝากทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียล Facebook Twitter Instagram YouTube ไลน์ TikTok เยอะแยะมากมายครับมีสังคมโซเชียลมากมายครับตรงนี้แหละครับก่อนที่เราจะโพสต์หรือว่าก่อนที่เราจะทำอะไรครับ เราถามตัวเองก่อนนะครับเราทำเพื่อใครสิ่งนี้ครับ มีใครอื่นเดือดร้อนไหมการกระทำของเราอยู่ในระดับใดถ้าอยู่ในระดับปกติกับดีลงมือทำไปเลยครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในระดับชั่วจงยุติแล้วก็จงหยุดทำเหมือนกันครับในที่ทำงานถามว่าทำเพื่อใครครับ ถ้าทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนจงหยุดทำนะครับเพราะท้ายที่สุดมันจะวิ่งกลับมาหาตัวเราเองนะครับทีนี้เรามาสรุปนะครับว่าเครื่องมือป้องกันภัยเพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขวันนี้นะครับผมพูดสองเรื่องคือเรื่องของกฎหมายและคุณธรรมทุกคนทราบแล้วนะครับในเรื่องของกฎหมายแน่นอนบังคับภายนอกแต่ภายนอกนะครับก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นวันนี้ผมพูดถึงคุณธรรมครับ คุณธรรมที่ทำให้เรามีความสุจริต ต่อต้านการทุจริตเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ นึกถึงเสมอว่าทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนไหม ถ้าทำแล้วคนอื่นเดือดร้อน ประเทศชาติเดือดร้อน องค์กรเดือดร้อน ยุติการกระทำนั้นทันทีนะครับ อย่าทำต่อนะครับ ถ้าทำต่อผลพวงมันจะตกมาที่ตัวท่าน ตกมาที่องค์กรและตกมาที่ประเทศชาติ เพราะฉะนั้นขอฝากนะครับ เครื่องมือในการป้องกันภัยในเรื่องของคุณธรรมเชิงสัมพัทธ์เนี่ยเป็นคุณธรรมที่สำคัญ ถ้าทุกคนเข้าใจและสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ ผมเชื่อว่าในประเทศไทยของเราจะไม่มีใครที่ทุจริตเลย จะไม่มีใครที่ทุจริตนะครับ ทุกคนจะสุจริตอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมนำเสนอใน section สุดท้ายนะถือว่าเป็น section ที่สำคัญ คุณธรรมที่เหมาะสมในการเสริมสร้างในการที่จะพัฒนาเยาวชนและองค์กรบอกแล้วนะครับ คุณธรรมเชิงเดี่ยวอยู่อย่างเดียวไม่ได้ คุณธรรมสากลอยู่อย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้น สามตัวนี้ครับมันจะต้องมีความสัมพันธ์ กันอย่าง balance กันอย่างสมบูรณ์นะครับ ขอฝากไว้นะครับว่าวันนี้เราถ้าเราต้องการที่จะทำอะไรประสบผลสำเร็จเราทำสามอย่างครับอันที่หนึ่งครับ attitude attitude นี่คือทัศนคติ ทัศนคติมันคืออะไร คือคนที่มีคุณธรรม คุณธรรมครับ ชัดเจนเลยครับ ก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ครับ อันที่สองครับ ถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันสามารถทำให้เราประสบผลสำเร็จ มีรายได้ มีงานทำ สามารถสร้างครอบครัวได้ เรามีความเชื่อ แน่นอนครับ ท่านจะสำเร็จครับ อันที่สามคือท่านต้องมี commitment หรือว่าพันธสัญญา ต่อใครครับ ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อเพื่อนร่วมงานครับ และสุดท้ายคือ do it now ครับ ทำทันทีคือตัว D คือ do it now A B C D สิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านนะครับว่าการที่เราจะ ทำองค์กรหรือพัฒนาตัวเองหรือทำให้ครอบครัวของเราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ครับ เราต้องปรับที่ mindset ของเรา ปรับที่ทัศนคติของเรา เราต้องมีความเชื่อในสิ่งนั้น มีพันธสัญญากับสิ่งที่เราตั้ง ตั้งเป้าไว้ และที่สำคัญครับ do it now วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกท่านคือ do it now ครับ ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ในเรื่องของคุณธรรมเชิงสัมพัทธ์ให้ถามคำถาม สาม ข้อว่า หนึ่ง ทำเพื่อใคร สอง ทำแล้วใครอื่นเดือดร้อนหรือไม่ ทำแล้วใครอื่นเดือดร้อน ถ้าทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนหยุดทำทันทีครับ เพราะอะไรครับ การกระทำของเราอยู่ในระดับชั่ว แต่ทำแล้วคนอื่นได้ประโยชน์ มีประโยชน์ทำเพื่อคนอื่น แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเสียหาย แน่นอนครับ การกระทำของคุณอยู่ในระดับดีครับ การสร้างจิตสำนึก สาธารณะวันนี้สามารถที่จะสร้างได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับ เลยขอฝาก ห้า ดี ห้า Moral ในการที่จะทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ เรามาดูสิครับว่าถ้าเราเลือกสัก ห้า ดี ห้า ดี หมายความว่าเราจำได้ไหมครับ สาม moral สาม moral มาจากไหนครับ มาจาก ใบงานที่หนึ่งอะครับ ที่เราบอกว่าคุณธรรม สาม ตัวของเราคืออะไร ห้า ดี หมายถึงดีต่อตนเองเนี่ย ห้า อย่าง แต่ สาม คุณธรรมท่านอยากจะทำอะไร อย่างเช่น มีวินัยสมมตินะมีวินัย มีวินัยคือคุณธรรมครับ เขียนพฤติกรรมลงไปครับ ออกกำลังกายทุกวันวันละ สี่สิบห้า นาที อย่างเงี้ยครับ ดีต่อตนเอง ดีต่อครอบครัวครับ ดีต่อครอบครัวอะไรครับ รับผิดชอบครับ รับผิดชอบหมายความว่ายังไงครับ ก็คือปฏิบัติต่อครอบครัวที่สามารถทำได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ เนี่ยปฏิบัติดีต่อครอบครัว ดีต่อโรงเรียนหรือองค์กร เราจะทำยังไงครับ มาทำงานก่อนเวลาและกลับหลังเวลาหลังเวลา เลิกทำงานนะ ไม่กลับก่อนอย่างเงี้ยครับ ดีต่อประเทศชาติเราจะทำอย่างไรบ้าง ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้ครับ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อต่อต้านการทุจริตของ องค์กรของคนที่ทุจริตทั้งหลายแหละ เราฉันจะทำทุกอย่างเนี่ยคือดีต่อประเทศไทย และดีต่อโลกทำไงครับ วันนี้โลกของเราย่ำแย่แล้ว ดีต่อโลกสิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือลด การใช้สารเคมีที่ทำลายโลก ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ ใช้น้ำอย่างประหยัดอะไรพวกนี้ครับ นี่คือดีต่อโลก ขอให้ท่านเขียนครับ ห้า ดี ทรี moral ห้า ดี คือดีต่อตนเอง ดีต่อครอบครัว ดีต่อโรงเรียน ดีต่อประเทศ ดีต่อโลก เราดีตรงไหนนะครับ เราดีแบบไหน เราเลือกสิ่งนั้นครับ แล้วก็สาม moral ก็คือ สาม คุณธรรมที่ท่านเลือกในใบงานที่หนึ่งนะครับ ขอให้ท่านหยุดวิดีโอนี้ไว้ แล้วก็ เขียนเลยครับว่า ห้า ดี ทรี moral เนี่ยของท่านมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ท่านคงเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมครับ ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังในที่ทำงานว่าดีต่อตนเองเราเขียนอะไรไปครับ ห้า ดี ดีต่อครอบครัว ดีต่อองค์กร ดีต่อโรงเรียนนะครับ ดีต่อประเทศชาติ แล้วก็ดีต่อโลก เขียนลงไปแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเค วันนี้ก็ ในเรื่องของคุณธรรมเชิงสัมพันธ์ น่าจะเป็นความชัดเจนที่จะทำให้ทุกท่านได้เรียนรู้และก็เติบโตกันนะครับ และสำหรับหลักสูตรในเรื่องของการต้านทุจริตในครั้งนี้นะครับ ก็ขอจบ เพียง ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ติดคำถามหรืออยากได้สไลด์หรืออยากได้อะไรก็สามารถที่จะติดต่อมาทางอีเมล เพจ Facebook ของครูระหรือ ไลน์ ไอ ดี ก็ได้ครับ ยินดีที่จะ ตอบคำถามแล้วก็ที่จะแบ่งปันในทุกๆเรื่องนะครับ ขอบคุณมากครับ